สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูน้ำอีกครั้งหนึ่งในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบในมาตรากอกากัน โดยเด็กๆเตรียมสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อย เขียนโจทย์นะคะว่า แบบทดสอบมาตรากอกาในบรรทัดที่ 2 และบรรทัดที่ 3 ให้เด็กๆนะคะ เขียนเลขข้อ 1-10 ลงไป และเขียนคำว่าตอบตอบ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นให้เรียบร้อยนะคะ โดยคุณครูจะทำแบบทดสอบลงในคลิปวิดีโอข้อละ 1 หน้านะคะ ให้เด็กๆกดหยุดคลิปและทำแบบทดสอบครั้งละ 1 ข้อให้เสร็จเรียบร้อย เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้วให้เด็กๆกดคลิปวิดีโอเพื่อเล่นในข้อต่อไปได้เลยนะคะ และให้เด็กๆอ่านแบบทดสอบและตัวเลือกด้วยตนเองค่ะ เรามาเริ่มกันในข้อที่ 1 กันเลยนะคะ